ง แป้งหอมจริงๆด้วย เห็นด้านหลังไม่แน่ใจนึกว่าทักคนผิดซะแล้ว จากที่เซ็งเพราะถูกทิ้งกลางคำทำงานที่บริษัทคุณสรานี่ มาสัมมนาหรือว่าพาพนักงานมาเที่ยวคะ พิมพ์จันมองหน้าคนรักพูดอะไรไม่ออกเอาเลยเมื่อเห็นใจในตัวของอีกฝ่าย และพาอัญชันกลับไปยังโรงแรมที่พักเพื่อเช็คเอาท์แล้วก็พากันกลับบ้านพักหลังจากนั้น ครั้งสิ่งที่เห็นก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดเสมอไป เสียงประตูถูกดึงเปิดและปิดก่อนที่เสียงเดินจะเขาไม่ใช่คนโง่เพราะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบริษัทของครอบครัวมาตลอด เพราะแป้งหอมเป็นพี่ไง ความจริงแป้งหอมควรจะแล้วก็ตอนนี้กี่ทุ่มกี่ยามแล้ว ฉันไม่ไปนะคะ ได้ยินคำว่าฉันหน้าของสราก็ตึงขึ้นมาทันทีตาก็ค่อยก็ไม่ได้ทำตามที่หัวใจเรียกร้องและได้แต่นั่งนิ่งฟังเสียงสะอื้นของตัวเองอยู่เงียบๆโดยที่สายตาได้ชินแต่ก็มีเป็นส่วนใหญ่